ทีมไหนเยอะกว่ากันออปตาออปติเจ้าพ่อสถิติชื่อดังได้วิเคราะห์โอกาสชนะของสองชาติคู่แข่งในรอบรองชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างสเปนและฝรั่งเศสในค่ำคืนวันที่ เก้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายครบแล้วประกอบไปด้วยกระทิงดุทีมชาติสเปน ตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศส อัศวินสีส้มทีมชาติเนเธอร์แลนด์และสิงโตคำราม ซึ่งในค่ำคืนวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคมคู่แรกจะเป็นการเจอกันระหว่างกระทิงดุทีมชาติสเปนจะลงสนามพบกับตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศสฟาดแข้ง สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซึ่งทางออปตาออปติบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังได้วิเคราะห์โอกาสคว้าชัยชนะของสองชาติดังกล่าวผลปรากฏว่ากระทิงดุทีมชาติสเปนมีโอกาสชนะ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทีมชาติฝรั่งเศสมีโอกาสชนะ สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสเสมอในเวลา เก้าสิบ นาทีด้วย